ยังไงครับคิมเบอรี่
ค่ะก็เปิดที่ Central World นะคะเป๊ปซี่อร่อยซ่ามือนี้เป๊ปซี่เลย
อืม
ก็คือตามล่าร้านเด็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมงานวันนี้ชื่อว่าเป๊ปซี่อร่อยซ่าตามล่าร้านเด็ดนะครับก็จะมี
ซึ่งร้านอาหารเยอะมาก
ใช่ครับผมแล้วงานวันนี้มีถึงวันที่18ด้วยครับเพราะฉะนั้นใครที่มาแถวนี้ก็เดินมาดูได้นะมาชิมอาหารอร่อยๆแล้วก็ทานเป๊ปซี่ไปด้วยครับรับรองมีความสุขแน่ๆครับ
ใช่
ปกติเราเป็นแฟนคลับร้านอาหารเด็ดๆในกรุงเทพยังไงบ้าง
เป็นนะครับ
โอ้โห
เราสองคนนี่
ใช่
ชอบเวลาคุยกันก็จะคุยกันเรื่องแบบอาหารแบบ
เรื่องอาหาร
อาหารที่แบบเอ้ยร้านนี้อยู่กินยังร้านนี้ไปกินร้านนี้ไหมหรือแบบเขาบอกให้เขาไปร้านแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำกันกันละกันครับผม
ก็คือที่ขาดไม่ได้เลยเราทานข่าวก็คือแท็กซี่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ ก็คือเปลี่ยนมื้อนั้นให้อร่อยยิ่งขึ้นไปอะค่ะ ด้วยการกินเป๊ปซี่คู่กันไปด้วย ก็จะยิ่งอร่อยแล้วก็ซ่าถึงใจ
ใช่
งานวันนี้พวกเราสองคู่สนใจร้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เลยค่ะ
อืม
ร้านไหนเหรอ
ร้านไหน
ความจริงเราก็กินกันเกือบหมดทุกร้านแล้ว <laughs> เออ
จึงเกือบ ใช่เกือบทุกร้านแล้วครับผม มีร้านหอยนางรมร้านสุดท้ายอ่ะที่ยังไม่เคยกิน
ใช่ อร่อยแล้วสดมากเลยค่ะทุกร้านนะอร่อยมาก
ใช่อร่อยสดมากครับผมแล้วก็จริงๆทุกร้านมาดีหมดเลยครับผม
ในฐานะพรีเซนเตอร์เรารู้สึกว่าใครมีความซ่ามากกว่ากันครับ
ใครมีความซ่ามากกว่ากัน
ใครมีความซ่ามากกว่ากัน
หรือว่าคนละแบบ
เอา
คนละแบบเนาะ
คนละแบบคนละแบบ
คนละแบบนะครับอย่างทำอะไรนะคิมเบอรี่ก็จะแบบ
เออ คุณซ่าและสวย
ฮะผมซ่าแล้วหล่อ
<laughs> โอเค
โอเคนะ
โอเค
โอเคนะ
คนละแบบไง
ครับผม
เมื่อกี้เล่นเกมด้วยเป็นไงบ้างคะเกม
ใช่ครับ
ก็คิมแพ้ไง เออเจมส์ชนะค่ะ
แพ้
แต่ว่าเจมมาทำการบ้านมาดีใช่ไหมสำหรับเกมนี้
เกมก็ตะกี้ก็ยืนนับอยู่เอ้ยถ้าเกิดเราได้ประมาณ10นี่เราแซงแน่ๆเลยเราก็เลยพอปุ๊บได้10เราก็ดีใจครับผม
แต่ไม่เป็นไรค่ะคิมว่าคุ้มเพราะว่าคิมได้กินอะไรเยอะๆด้วย
ใช่แล้วกิมมีสั่งกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็สั่งเป๊ปซี่กลับบ้านเป็นลังเลย
เอาสิใช่ต้องได้อยู่แล้ว
ใช่
ฝากกิจกรรมนิดนึงเห็นบอกว่ามีกิจกรรมด้วย
ใช่ครับพวกเราก็มีนอกจากจะมีลายสติกเกอร์ใช่ไหมครับที่ให้ดาวน์โหลดแล้วก็มีกิจกรรมที่พวกเราจะพาผู้โชคดีครับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นพร้อมเป๊ปซี่แล้วก็พวกเราสองคนก็ไปด้วยครับก็วิธีลงทะเบียนก็ง่ายมากครับถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
คู่กับสื่อที่มีหน้าของเราสองคนหรือว่า backdrop หรือว่า standee ที่อยู่ในงานแล้วก็โพสต์ลง
ค่ะ
Facebook ของเป๊ปซี่ไทยครับแล้วก็แฮชแท็กว่าPepsi
ใช่
with food นะครับหรือไม่ก็ IG ด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ ความจริงสติกเกอร์วันที่ 20 กันยายนนี้ค่ะ เริ่มจะดาวน์โหลดกันได้แล้ว แล้วก็ฟรีด้วย
อืม
ก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ
ครับผม